สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับมื้อนี้พาพี่น้องมาเก็บเห็ดขมเนาะครับ ทางหนองหญ้าปล้องนะครับเพชรบุรี ช่วงนี้ออกทุกป่าได้ครับ ผู้ใดอยู่ไกลป่าใดก็ไปเช็คเอาเนาะครับผู้ใดกิน นี่ครับ ป้าดพี่น้องครับเบิ่งเหงานี่ เกิดอยู่เป็นเปลี่ยน มีแต่ดอกนี่เบิ่งครับผม อุ้ย มีแต่ดอกใหญ่ๆงามๆเลยครับ เห็ดของขม กำลังบาน บานเต็มที่เลยครับมันเนี่ย เบิ่ง ขัดใส่เลยครับงามๆเบิ่ง ดอกเห็ดขมผม งามป่ะพี่น้อง เบิ่งดอกเห็ดขมพี่น้อง ทางบ้านพี่น้องนั่นดอกง่ายบันนี้ปะ อันนี้ก็ว่าง่ายง่ายแล้วมันปะ เบิ่งดอกนี่ครับ ปื๊ด คนครับเบิ่ง ดอกเห็ดขมไหม เว้ยเว้ยสิเป็นไงบันนี้ครับ อืด ดอกม่วงๆสวยๆเลยครับ ปื๊ดเบิ่งบานนี่ ปื๊ดพี่น้องเบิ่งนี่ครับ เบิ่งเห็ดผึ้งขม พอละ อื้อ เฮ้ย ตะขมดีแต่ดอกง่ายปะเนี่ย โอ้ยหัวหลุดอีกแล้ว สีเก็บงามๆได้กับหัวหลุดอีกแล้ว ดอกเห็ดผึ้งขมไหมครับ แดดกำลังออก แดดออกฮ้อนครับช่วงนี้ อืม เห็นไหมครับดอกเห็ด มันม่วงมันม่วง ม่วงดำเลยครับเนี่ย โอ้ เราจะใบแห้งหรอก เหนียวนี่ไหม สามารถครับ ดอกเห็ด นี่ครับ ออกหก มันก็หกหก ไม่ใบมันดอกงามๆมาได้ก็หักกว่านั้นโอ้ย นี่ เงาเนี่ยพี่น้อง ครับอุ้ย สั่งบอกเต็มป่าได้ไหมดอกใช่ไหม คือได้เอาชิบล้อมาใส่เอาพี่น้อง
เมื่อกี้บ่ได้ย่างหายาง
ยังต้องออกแห้งหน่อยตัวตรงมือหาเห็ด อืม อืม อุ้ย ดอกงามๆนี่ครับ พอเป็นเงา ห่างครับแต่ว่า พอจะเป็นเงาแบบนี้แหละ นี่ครับ อยู่ใต้ใบไม้ นี่ครับพี่น้องอุ้ย ดอกเห็นไหม ดอกเห็ดเพิ่งขมครับ สามารถบ่ รอบนี้ก็เต็มใต้แล้วครับพี่น้อง